พาเพื่อนๆครับมาทำความรู้จักกับพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผง รายการที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ครับเป็นเนื้อ เกสรครับนี่นะครับ หน้าว่านยานะครับสร้างเก้าสิบเก้าองค์นะครับ เป็นของหลวงปู่คีบนะครับวัดป่าสุทธาวาสนะครับผู้สร้างก็คือคุณวิทย์พระยาสุเรนนะครับ นี่นะครับเนื้อฉ่ำๆนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็น เลขเก้านะครับพญานาคเก้าเกี้ยวนะครับนี่นะครับ ชัดเจนครับหลวงปู่คีบนะครับ นี่นะครับ อันนี้ มีความเชื่อนะครับมีความเชื่อว่าถ้าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับไม่ค่อยสบายบ่อยๆนะครับก็ให้นำ พระปิดตาว่านยานี้นะครับ ไปคล้องคอหรือพกติดตัวนะครับก็จะทำให้ อาการเจ็บป่วยก็จะหายลงไปครับ